ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TCG PlayGround Channel การ์ดเกมกาว ๆ ที่คนเล่น <gasps> ไม่เก่าครับผมเออวันนี้เราอยู่กับ deck อะไรครับ เอาเร็ว
ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
ไปโดนตัวไหนมา
ไม่เป็นไรอ่ะ
เอามามาเอา
ในช่อง
อ่ะเด็กวาริก เด็กวาริกครับผม
ในช่องนี้มีแค่แอสซันโซที่ปกติที่สุด
ไม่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 
ไม่จริงเลย ตอนแรกแอส Sinbad จะให้ผมแบบย้อนกลับไปอยู่สู่ยุคดึกดำบรรพ์ก่อนที่จะเป็น stream แบบนี้
เขาเรียกว่า patch
มันเคยรันทดมาก่อน
อันนี้อัพ patch แล้ว
เออ patch แรกนี่รันทดรันทด
อ่า แต่เพื่อความไม่เสียเวลาทำสองคลิป อ่าเต็มแม็กไปเลย เดี๋ยวจะบอกว่าอันไหนไม่ใส่ใส่อะไรแทน
อืม
อ่ะขั้นแรกนะครับวาริก
ค่อยว่ากัน
บริกมอน
เฮ้ย
ใบเดียวอ่ะ
หนึ่งใบ
ครับ
ทำไม
ก็อยากใส่หนึ่งใบ
เอ้า
อ่านั่นนะครับ เกมนี้ใช้ไม่ได้ทุกคนนะครับผมอ่า
ขอขอโทษที่ถาม
อ่า ก็เป็นตัวที่ใส่มากกว่าหนึ่งได้
ใช่ใส่หนึ่งก็ได้แต่แต่ว่าอย่างมากนะแบบไม่ใช่อย่างมากเลยเขาเรียกว่า maximum ที่ผมคิดจริงๆอ่ะใส่ได้อย่างมากเลยสองตัว
สองตัว
ไม่ถึงสาม
อ่า มันเป็นตัวเขาเรียกว่าเรียกว่าไง มันต้องมาตีมาบล็อกอะ่ะ เพราะงั้นถ้าเกิดโดนมิลาดเขียวนอนหนัก มันก็จะเสียไปหนึ่งตัว
อืม
มันก็ควรมีสองตัว
อ่ะ
ใช่ถ้ากันตรงนั้นก็ใส่สองก็ได้ หรือหมันไส้ก็ใส่สามซะ
อืม แล้วแต่
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบ
แต่ว่ามันลกมือนะ ผมรู้สึกแค่มันลกมือเฉยๆเลยไม่ชอบเลยใส่แค่นี้
จริงๆมันยืนตัวเดียวก็พอ แต่วอลิกเป็นหนึ่งใน contact ที่ถ้ามันทำอะไรไม่ได้แล้ว เสียเปรียบ
อืม
อืม
ไม่รู้ครับ เอาไปเทก็ติด top มาครับ
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
มีขิง มีขิง
ย ไอสัตว์สี่คนบริกหมดเลย
วอลิกไม่ติด top ก็แย่แล้ว
อ่ะต้องบอกว่ามันเป็น contract ฝั่งทำลายโลกที่ออกมาแล้วมีคนอยากเล่นมากที่สุดเลย
เพื่อ
ใช่
ใช่
มันเฟี้ยวมาก
อ่า กิมมิกมันดี
อืม
คนไม่เล่นสีขาวยังอยากเล่นอ่ะ
ใช่
อืม คนเล่นข่าวก็อยากเล่น
แล้ว จับอะเล่นง่าย มันได้เล่นยากมากขนาดนั้น
ใช่แต่
อืม
เออ
ว่ามันอยู่ที่จังหวะในการเลือกของในการยิง
ใช่จังหวะ จังหวะจะเป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าเล่นไม่ได้เล่นยากเข้าใจง่ายนะครับ
ใช่
Official พยายามให้มันเข้าใจง่ายที่สุด เพราะว่าการยัดไส้มันมันดูยาก
ใช่
ซับซ้อนใช่
บอกเลยนะครับ
นะครับผม
เล่นมาแล้ว เชิงเด็กนี้ต้องหนา
อืม
ต้องมีเชิงในการยิง
อืม
มันต้องเป็นแบบคุณต้องเป็นวาริกอ่ะ
อืม
ต้องแบบ
วอริก
ต้องเอารออ่ะ
แรมแรมแรมไร
อืม ต้องเอารอ
ต้องเป็นคนร้ายๆอ่ะ
อืม เกเรเกเร
ไปไปต่อเลยดีกว่าไปดูกับปืนลูกโม่ดีกว่า
อ่ะ
อืม
ปืนตัวนี้เนี่ย ผมเห็น list บางคนเขาใส่ใบเดียว
ใช่ ผมก็ใกล้เปลี่ยนแล้ว
เอ๊ะ
ทำไมมันทำอะไรได้อะไปเนี่ย
ฮะ
เออ
มันทำอะไรได้วะ
นอกจากมิลาดอะไม่มีเฮียอะไรเลย
ทำอะไรได้ครับทำอะไรได้มิลา
เมื่อแปะมิลาดโหลดหนึ่งบวกหนึ่งเขาจบ
โหลด
อะ
ใช่แค่นั้นแหละ
เสร็จแล้วเหรอ
เออเสร็จแล้ว
ใช่ ก็ก็สมควรแปะใบเดียว เพราะว่ามันเวลาจะเอาใบใหม่ไปเซ็ตมันเอาขึ้นมือเนาะมันก็เตรียมแปะใหม่ได้
ใช่ ใช่
มันไม่จำเป็นต้องมีเยอะ
อืม
ใช่
อืม
แล้วก็
อันนี้ใส่สามเพราะ
คือไม่เอาออก
ตอนคิดไม่ออก
อ๋อ
อันนี้อันนี้แพทสองจุดศูนย์อยู่
อ๋ออ๋อ
เราคิดไม่ทัน
มันคิดคิดไม่ออก จะใส่ไอ้นี่ก็ได้
นี่ นี่นะครับ
อันนี้เป็นอย่างนี้
อ่า อย่างนี้ก็ได้
อ่
อ่า
แล้วแต่
า
หรือจะเป็นสองใบก็ได้ใส่อลิเพิ่มหนึ่งใบ
เออหรือจะใส่นั่นก็ได้อยู่นะ เอาเครื่องระเบิดไปดิอ่ะน้องน้องน้อง
โอเค
อ่า น้องระเบิด
ระเบิด อ่ะพวกระเบิดไปแล้ว
อืม
อืม
ใส่กันนะเทคล่างไม่มีอะไร
อืม
เมื่อลงเมื่อตี เธอละครั้ง
อืม
บนเขาล่างบริกจบ
อืมใช้ใช้ไหมใช้ใช้บ่อยไหม
อืม เอามาลากได้
อะ
ใช้บ่อยไหมถึงเนี้ย
เออไม่ใช้อะ
ข้ามนะครับ ไปไปต่อไปเรื่องเลยดีกว่านะฮะ
เพราะว่ามันมีบ้านล่างอยู่แล้ว
ใช่มีบ้านอยู่มันใช้เป็นฉุกเฉินหลังจากที่ไม่มีบ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวถึงบ้านแล้วจะบอกความเหี้ยของมัน
เออ
เอาต่อไปครับ
อ่าต่อไปครับบาเรลโหลดดากอน
สามใบ
อ่า
สามใบ
อ่า
บริลอดแล้วก็
หน้ามันคุ้น หน้ามันคุ้นไหมล่ะ
ชี้หนึ่งตัว cancel
ลิงก์เท่าไหร่ลิงก์สี่
ลิงสี่
ลิงสี่คอสสี่
อ่าตีแล้วไงดูดมอนเข้ามา
อื ม ดูดมอนมา
เออกระชากไส้เรา
เอาวางวาง
วางวางวาง
อ่ะ
ใช่ใช่
มันก็กระชากมือเธอได้ไง
อ่ะความสามารถมันก็ง่าย
เมื่อลงมาตีไม่
เดี๋ยว
turn ละครั้งฟัน
อืม
burst เขาทิ้ง
เฮ้ย
ๆ ใช่
ถ้า
จากนั้น
ช็อต
ชักกระสุนหนึ่งเม็ดได้คอหนึ่งเม็ด
อ่า ไอ้ยะ
อืม เน้น ตัด burst ก่อน
อ่า
ใช่ ฟัน burst ก่อนนะ แล้วค่อย
ใช่
อืม
แล้วค่อยชักกระสุน
เทคช็อตเป็นเพิ่มเติม
อืม โอ้โห
คุณไม่มีกระสุน คุณลงไปฟัน burst ได้
ก็คอนเวิร์ตได้
ใช่
โอ้โห
อืม
แล้วประเด็นอยู่ว่าถ้าคนนี้สนาม
อ่ะ
ลงมาฟัน burst ชักกระสุนได้ข้อหนึ่งเม็ดเก็บขึ้นมือ
อืม โอ้
อืม เก็บ
โห
มันไม่เสียทรัพยากร
ใช่เดี๋ยวก่อน
อืม
ลืมมันมีบวกหนึ่งเขามันมีบวกหนึ่งเขาด้วย
อ
อ่ะ
โอ้ได้เขาด้วย
ืม
อ่ะ ไม่มีก็แย่แล้ว
อืม
เออไม่มีก็แย่แล้ว
อ่ะอีกเทคหนึ่งก็เป็นเทคแจกคิว
สล็อตนี้
แจก shield ให้คนที่มีโหลดเอา Quick Shot
อ่า
เป็นคิวอะไรวะ
เป็น shield ม่วงเขียวฟ้า
โอ้
อ่ะเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีแดงเพราะว่ามันทะลุ
น่ะช่างแม่งทะลุไปแม่งทะลุไป
ทำไม
อืม ไม่มีประโยชน์
สี่ลดสองครับ ลงมา Quick Load
เต็มแน่นอน
Quick Shot ด้วย
easy
Quick Shot ได้คอหนึ่งเม็ดเหมือนจ่ายหนึ่งครับ
อืม อันนี้เต็มแน่นอนนะฮะใบต่อไป
จำเป็นต้องใส่
advance จำเป็นต้องใส่ ใช่จำเป็นต้องใส่
อ่า
จำเป็นต้องใส่เพราะว่าเอามาเอาออก
ใช่
deck นี้นะครับจำไว้เอาออกไม่ได้แพ้
อืม
ใช่เอาออกไปได้แพ้
คือเข้าได้ออกไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อ่ะแอด advance ใน turn
อ่า
อืม
ง่ายๆ advance ใน turn เมื่อตี
อืม
บวกหนึ่งเขาได้คอหนึ่งเม็ด
โอ
อืม
้
โอ้
เช็คเขาอีกทีหนึ่งถึงห้าหรือเปล่า ไม่ถึงเหรอ ขออีกหนึ่งเม็ด
โอ
อืม
เฮ้ย
้
มันแอบบวกเพิ่มว่ะ
ว่าง่ายๆ คือกูน้อยกูได้
ใช่ คุณน้อยได้คอสองได้เขาสอง
เขามีแต่คนเขามากได้ของเพิ่มไอ้นี่แหละเขาน้อยกูได้เพิ่ม
อืม เออ
ใช่
เออ
จบที่สองเขาแล้วไงต่อ นี่ต่อด้วยคนนี้อีกสองเขาชาร์จหลอดชาร์จโหลดสองเป็นสี่
โอ้โห
อืม
เขาใน turn เดียว
อืม
ดุจริง
อืม
ไวมาก
เป็นเมื่อลงใช่ไหมเมื่อลง
อ่าเป็น
ๆ อ่
ไม่เลย
เมื่อ
า
เมื่อตี
ตี
เมื่อตี อ๋อ มันเมื่อตี โอเค
อ่า over เขาเท่าไหร่สามเป็นไงตัวเดียวกับคู่นี้ครบโอเวอร์เขาได้
ครบ
อืม
ง่ายๆ Quick Shot หนึ่ง flash turn ละครั้ง ถอดไส้เพื่อยก
ยกนะครับ
โอ้
โอ้
เพื่อนะใช้คำว่าเพื่อ
อืม
ถ้าเกิดว่าบอกเขามีการยกหรือไม่รับเทค
อืม
ถอดไม่ได้
ยกไม่ได้
ถอดเล่นไม่ได้
ใช่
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 ถอดเล่นไม่ได้
ประเด็นยกหน้าไม่ได้ใช่ไหม ขอหลังได้ไหมล่ะ
อ่าอย่างน้อยมันยกหลัง
อ๋อ
อ๋อมันยก
ได้
Nexus ได้
ใช
อืมถ้าเกิดเทคนี้ยก
่
Nexus ไม่ได้นะ deck นี้เจออาม่า deck นี้เงียบ
เหนื่อยจริง
ใช่จ้ะ
อืม ยืนเงียบๆจนขึ้นวอลิกใหญ่อะ
โอ
อืม
้
หมดแล้วแค่นี้แหละอ่ะตัวแรกที่ต้องใส่ต้องมีด้วย
โอเคโอเค อืมจำเป็นจำเป็นเนี่ยสองอันเนี้ยจำเป็นแน่นอนสาม
จำเป็น ต่อไปน้องหมี
พี่หมีรัสเซีย
อืม
อันนี้ก็จำเป็น
เต็ม
น้องหมี เต็ม
เป็นนอนบล็อกได้
สิ่งที่เก่งที่สุดใน deck
มิลาดนอนบล็อกได้ที่มีโหลด Quick Shot
นอนบล็อกได้
อืม
ไอ้ยะ
คุณจะสามารถเอาวอลิกตีไปได้ แล้วคุณก็นอนรอบล็อก
ตีแล้วก็
อ๋อ
รอบล็อกแล้วมันเขาสองมันติดโอเวอร์เขา
ใช่
ใช่
มีแค่นี้
มีแค่นี้ใช้แค่นี้เนาะ
แล้วก็เทคฉุกเฉินเป็นเทคโดด
ใช่ ฉุกเฉิน quick shot สองโดดลงมาเลย
ใช่
โอ
ใช่ สิ่งที่มัน้เก่งคือมัน quick shot ได้แม้กระทั่งยกเขาไม่ได้ก็ตาม
โดดแล้ว
อืม
ใช่
ถีบใช่ไหม
มันโดดมาก่อน
โดดเสร็จทำไงต่อยกหนึ่งตัว
โอ้
ใช่ quick shot เพื่อโดด
ไอ้ยะ
โดดมาก่อน
อืม
โดด
เก่ง
อืมอืมอืม
โดดยกจบแค่นี้หมดแล้ว common
ใช้ได้ใช้ได้โอ้เป็นเป็นตัวหลักที่ดี
อืม
ครับไปต่อไป
ต่อไปใส่ได้ไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่ชอบ
แง น
มอไซค์เงี้ย
มอไซค์
แงนสองใบ
ใส่เพราะอะไร
อืม
quick shot ครับ
อ๋อเอามาใช้นี่เอง
เอามาใช้ เอามาใช้ quick shot
อืมเพราะว่าวงการนี้เข้าเข้าแล้วออกออกจะยากหน่อยถ้า
ออกยาก เข้าแล้วออกยาก ต้องหาคนช่วยออก ต้องหาคนดึง
ใช่เขาเรียกยากมาก
ง่ายๆ ที่มันมีเงื่อนไขยากคือ quick shot
อืม
ถ้า quick shot ปุ๊บเตะสามตัว
อ่า
quick shot เท่าไหร่ครับ
ช็อตหนึ่ง
quick shot หนึ่ง
เตะสามตัว
สามตัวข้อหกลงไป
โอ้
ดั้งเดิมเนาะ
เก่ง
ตั้งเดิมหกลงไป
โอ้
หกดั้งเดิม
โอ้โห
ไม่สนคอนเฟส
หกดังเดิมไม่สนคอนนี้
ใช่เป็นเมื่อ advance เมื่อลง
อื
อื
มเก่ง
ม เก่ง
เก่ง
เทคสองไม่ต้องสนใจมันมาบล็อกเฉย
มีเหลือมีมีเหลือไหม
โอเคโอเค
คุณต้อง quick shot คุณต้อง quick shot
ถ้า
ไม่แต่หนึ่งตัวได้ไงตอนคิดว่า
ไม่ต้อง quick shot ถึงจะเตะ
ต้อง quick shot เพื่อเตะสามตัว
อ๋อ อย่าอย่าอย่า
ยาก
ไม่ถูกเลย
อืม
ต่อไป แรที่ตอนแรกเหมือนจะไม่เก่งแต่เก่ง
เก่งเก่ง
ใบนี้นะครับ adven ที่เก่งที่สุดในนี้ถ้าไม่นับ X
โอ้โห
อืมเป็นนอก turn ได้ใน turn ก็ได้
อืม
อืม
advance มาไม่มีอะไรไม่
ไม่เอาเลย ไม่เอาไม่เอาเทค
เอาอะไรเลย ขอ
ไม่เอาเทค
ไม่รับ
อยู่คนเดียว
ก็จะลงมาแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็จะไม่รับเทค
ใช่
อืม ตอนนี้ไม่มีอะไร ถ้าคุณไม่ทำตอนนี้ คุณทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว
ใช่ เสร็จแล้วโอเขา
อืม
สี่
อืม
อืม
สี่เองต่อจากนี้ก็ได้แล้ว
คลิกช็อต
อันนี้แค่สามนี้ก็สี่ฟึ
ใช่
อืม
บถอดสาม quick shot
โอ
ถอดสาม quick shot
้
เตะหนึ่งตัว
ช็อตแพ้
จ่ายแพงทำไมจ่ายแพง
จ่ายแพงยังไงต่อเก็บครับหนึ่งใบ ที่เหลือแล้วแต่ชอบว่า
อ๋อ
โอ้ มันมันมีอีกเยอะ
จะมีเอฟเฟกต์อะไรไหม
มันมีอีกเยอะ
อะ จบที่ตรงนี้ พอแค่นี้ก่อนตัวนี้
อืม
อ่า เดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมต้องจ่ายสาม
ไปต่อที่ M
นี่
อ่ามาแล้ว
นี่ไม่
เบิร์ดครับ turn ละครั้งชื่อนี้
เบอร์ที่เก่งที่สุดในนี้แล้ว
เก่งสุด turn ละครั้งชื่อนี้
ไม่สาม ไม่สามไม่ได้
ชื่อนี้ turn ละครั้ง
ครับ
โดน quick shot active
อืม
active burst ได้
ไอ้ยะ
active เบิร์ดบอกไง เตะหนึ่งตัวโหลดสอง
โอ
อืม
้
ก็คือ เนี่ย ทิ้งหนึ่งใบเนี่ย สมมติคุณมีอันนี้ใบเดียว คุณใช้คนนี้ถอดหนึ่ง เปิดใบใบนี้ใช้ชาร์จสอง
อืม
เพิ่ม
โอ้
กระสุนเพิ่ม
ไม่เสียเฮ
แล้วแล้วเสร็จนะมันก็ทิ้งไหมหรือว่า
มันลง
อันเชิญดิครับ
ทิ้งดิอัญเชิญเบิร์ดไงเทคเบิร์ด
อ่า
อืม เป็น text burst burst มีอัญเชิญ
ใช่ เบิร์ดเนื้อหาอะไร เมื่อมือเพิ่ม
อื
อืมไม่ได้เซ็ตหรอก
ม
เข้าไฟหมดอะ
อืม
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เขาใส่
อืม
ขึ้นมือก็ไม่เสียหาย
ดูทรงแล้ว
อืม ขึ้นมือก็เซ็ต
ใช่
เก่งเก่ง
เทคล่างไม่มีอะไร เทคล่างไม่มีอะไรตีโหลดสองเอ้ย quick shot สองลุก
ตีตีช็อตสองลูก
อืม ยิ่งมีถอดเท่าไหร่ยิ่งดี
มันก็จะหัวตั้งโดขึ้นมา
อืม
หัวทุยเรื่อย
ใช่
ฉุกเฉินก็ฟาดเลยไม่มีอะไรทำตี
อืม
ๆใช่ไม่ทำก็ตีตีตี
ตีตี
อะ ตรงนี้นะครับ
ตี
ถ้าเกิดเห็นคนนี้เนาะ ถอดมาสักสามใบใช่ไหมก็จะเก็บได้ใบหนึ่งจากเทค
ใช่
ของคู่หู
ใช่
อืม
แล้วใบเนี้ยก็จะกดเทคได้ มันลงไปสนาม
ใช่ ใช่
เวฟเพิ่ม
ใช่
นี่แหละ
แล้วถ้าสนามเรามีอย่างนี้ ก็จะเก็บได้หมดเลยสามใบ
โอ
ใช่
้
ไม่ซ้ำซ้อน
ไม่ซ้ำซ้อน
งั้นเต็ม
ผมไม่ใส่เต็ม
หยอก
เต็มก็ได้สองก็ได้แล้วแต่
โอเค
นะครับ
ยิ่งใส่เยอะบอกเลยนะ ตัวเลือกในการถอดอะยิ่งยาก
ใช่
อืม
นี่ก็อยากได้ นั่นก็อยากได้ เก็บยังไงดีนะ
พอพอมันเยอะแล้วมันจะมีความคิดที่ว่า เอ๊ะแม่งต้องเก็บ แล้วก็บางทีก็ความคิดว่าแบบว่า แต่มันต้องใช้
อืม
อืม อยากได้ขึ้นมือหรือคุณจะจะใช้อะ
ใช่ ต่อไปคอเจ็ตคอมอน
อ่า
หนึ่งในใบที่เก่งของเด็กนี้
ใช่ ตอนแรกคิดว่าเฉยๆ คิดว่าเปลืองไม่เป็นไร ใส่เต็มเลยครับตอนนี้
เอ้ย
เพราะอะไร เพราะว่าถ้าคุณไม่มีมันบางช็อตคุณถอดไม่ได้
ใช่ แล้วก็นอก turn จะไม่มีอะไรกัน
โอ้โห
ใช่เนี่ย
มันบอกว่าแฟดครับ quick shot หนึ่ง
อืม
turn อีกฝ่าย
อืม
อืมฮึ
เอ้ย attack จากอีกฝ่ายกระโดด
อ่า อ๋อ
ลงไปฟรีปะ
ฟรี
น่า
มัน quick shot แล้วไง
ไอ้ยะ
quick shot กระโดดไง
ใช่ quick shot แล้วก็กระโดดฟรี
แล้วก็มีเทคต่อ หลังจากกระโดดเสร็จแล้วเมื่ออัญเชิญมาตี
อืม อืม
เตะหนึ่งตัวเอ้ยยกหนึ่งตัว
อืมยกยก
อืม
จากนั้นถ้าถอด quick shot สองใบ เปลี่ยนจากยกเป็นเตะ
โอ
อืม
้
ก็รวมๆแล้วตัวนี้ตัวเดียวถอดได้สาม
ใช่
อืม
ไม่ใช่หรอครับ
ถอดได้สามไม่เจอละครั้ง โดนมาใหม่ได้
ใช่ ใช่
แล้วก็สามใบที่ถอดมามีนี่ตัวหนึ่ง
ก็เอาใหม่วนใหม่
ครับ
ต่อไป ถ้าทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วเราปอกเด้งอยู่ในนี้ในรูใน
เอ็กแลที่กว่าจะมา
ในไส้มี
โอ้โห
ในไส้มีก็จะเป็นวอริกตัวใหญ่
วลีตัวใหญ่
มาเวลิก
อ่ะเทคก็ไม่มีอะไร
เทคมันบอกว่า
เมื่อ advance ยกเอ้ยโปะ top สองตัว หรือเอาเอา bird ไปโปะ
เบิร์ดไปโปรท็อป
อ่าโปรท็อปนะโปรท็อป
อ่ะ
อ่าแต่ทั้งหมดนี้
เอฟเฟนี้กันไม่ได้
นี่แหละความโหดของมันอเล็กเหรอครับ
เมื่อ advance เมื่อตีอะไรเหรอครับ ขึ้น top ครับ
โอ
เนี่ย ลงลงคน้นี้มาเอ้ยเจออเล็กว่ะตัดไม่ได้ แอดเวนครับ
เออ
โอ
โปะขึ้น
้
top ครับ
อืม
ต่อไปได้เป็นแฟด
อืม
เป็นแฟดไม่ใช่เมื่อมันตี
อืม
แฟดในเอสเจ็ดเราโคตร
attack เต็บเรา
อืม
เชีย
ถอดไส้สองยิงหนึ่งเลือด ปุ้ง
โอ้โ
อืมต่อไส้
ใครตีอยู่
ห
สองยิงหนึ่งเลือด
ก็ได้ มันไม่ต้องตีก็ได้
กี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง
ใช่ก็
เออโห
limit อยู่ที่ไส้
ไส้ไส้สิบตาย
เออ
ใต้ถึงศูนย์มีอยู่จริง
ไส้สิบยิงห้าไลท์
ไส้สิบต้องแก้
ไส้สิบยิงห้า life ถามว่าต้องถึงสิบไหมข้างหน้าข้างบนมันตีกันมัวโซ่หมดแล้ว
ตีไปก่อนแล้วแต่ให้ฝ่ายฮิวสู้
อืมก็
ยิงห้าก็ยิงไหว
ห้าก็ก็ยังไหวแบบนี้ทั้งวันก็
ยิงห้ายิงไหว
ฟาร์ม
คุณ
ยังไหว
ฟาร์มสู้ได้
คุณมีสิบ
สู้ทั้งวันก็ยังไหว
จริงเด้อ
คุณมีสิบ เขาฮิวมาหนึ่ง คุณถอดตัวนี้ได้อีกสอง ชาร์จไปถอดต่อ
อืม
อืม วนกันไปเรื่อย
ยิงเรื่อยๆ
ยิงยิงจนพุน
นะครับ
แล้วเทคนี้กลับมาอีกแล้วเนาะ ยกอะ
อืม เทคเนี้ย ถ้าคุณจำได้มันมีมังกรเกาะอยู่ตัวหนึ่ง
ตอนเนี้ย ใช่ที่มันเหลือหนึ่งอะ
ๆลาลาลาล
ตอนนี้
เทค
า
ครับ
เดียวกันเลย
อ่ะ ต่อไป
อืม
ของโกงมีสักที่โกง
ของบ้านโกง
บานโค
ไม่มีไม่ได้เลย
ไม่มีไม่ได้
บ้านโกง เริ่มก่อนเก่ง เริ่มหลังก็เก่ง
โอ้
บ้านที่เก่งที่สุดของคอนแทคแล้วมั้ง
ใช่ เล่นสีแดงยิงไม่ทิ้งก่อน <laughs> ทำได้ยิงไม่ทิ้งก่อน
อะไรไม่รู้ขอแค่ได้วางก็สบายใจแล้ว
โอ้
อืม
เมื่อวานครับโหลดหนึ่งโดยการที่ลากวาลิกลงมาก่อน
บ้านที่เก่งที่สุด
อืม
ลากวลิกมา
จากไหนก็ได้
โอ
ใช่
้
จากมือหรือจิตวิญญาณ
ได้
อืม จากแลนไม่ได้
ลาก
จากแทนไม่ได้
ลากได้จะได้จะได้โหลด
ลากได้หนึ่งเขาโหลด
แล้วก็โหลด
อืมหนึ่งเขาโหลด
ลากได้บวกหนึ่งเขาโหลด
ไม่ต้องรักได้ก็ได้นี่โหลดเลย
อันนี้คือคำถาม
ลากก่อนเลยนั้นโหลดแล้วก็บวกหนึ่งเขา
บวกไปไอ้นี่ไงทีละคน
เนี่ยถ้าถ้ามีอยู่แล้วอะวาง
ก็ไม่จำเป็น
ใช่ก็ก็ย้ำชึบ
เข้าโหลดโง่ก็ได้
เทิร์นต่อมาเขาเคลียร์เราอีกที่สอง
วางไว้สองครับ จ่ายสองคอร์สอัญเชิญจากจิตวิญญาณลงมาข้างล่าง
อื
อืม
ม
ก็คือถ้าเกิดว่านิกซันนี้ยังอยู่นะ คุณทำอะไรกับวลีวลีก็กลับมาหมด
ใช่ มันจะกลับมาเรื่อยๆ
อืม
ใช่
ทำแค่นี้จ่ายสองลงใส่ปุ๊บตีบวกสองบวกสองโหลด
โหลด เออ
แล้วก็เทิร์นต่อไปแอดเวนซ์ถอด
เออ
แล้ว
มาถอดก็เรียกเลย เรียก
ประเด็นคือไม่ค่อยใช้คอใช่ไหมแต่คอแม่งปั๊มกันมันมากสองตัวเนี้ย
เออ โอ้โหนะเอาคอมาลง
อ่ะ ใช่
อ่าเนี่ย เอาคอเนี่ย อาจจะมาใช้กลับไปพรุ่งนี้
ใช้กับอันนี้เปล่านี่ไง
เออนี่
อะ
เวทของมัน
อ่า
สาเหตุที่ถอดสาม
นี่ไงจะเอาขึ้นมือ
ของกันนะสมบูรณ์แบบ
เอาขึ้นมือ
ถอดสามถอดสาม
ใช้เก็บ
เก็บ
อืม
หรือไม่ก็นี่ก็ได้
สามใบขึ้นขึ้น
สามนี่หนึ่งนี่นี่
มีคนนี้ติดมาตัวตัวหนึ่งก็ได้
อืม คือยังไงก็มีของแถมมาตลอด
อืม
ใช่ บอกว่าอะไร
ไม่มีเสียฟรี
โดน quick shot เด้งขึ้นมือ
อืมเอามาใช้
อืม
ใช่เอามาใช้ ใช้บอกว่า flash quick shot หนึ่งก่อน quick shot เตะ
อืม
มียก
หนึ่งตัว เตะสปิริตหนึ่งตัวก่อน
อ่า
อืม
วิชอบเก็บไว้เดียว
จากนั้น quick shot turn นี้เจ็บอะไรเดียว
อ่า
เตะใต้กองนะครับหนึ่งตัวแล้วก็ quick shot เจ็บไรเดียว
ของ
เป็นไดมอนด์วอล
ใช่
ของกันมันมัน
อืม ไม่จำเป็นต้องพึ่งเดมอนวอลเลย
quick shot quick shot ใครก็ได้นะ quick shot นี้ advance ใหม่ quick shot นี้ชาร์จใหม่ quick shot นี้ขึ้นมือใหม่
อืม
อืม ไม่ turn ละครั้ง
เก่ง
ไม่ใช่หรอครับ
ซ้ำซ้อนได้
ใช่
เก่งเกิน
ใช่ครับ
เกิน มันเกินอะไรอย่างเงี้ย
อืมวอลลิกเนี่ย มันจะเก็บขึ้นมือได้ตอนมันเป็นตัวสปริตหรือเป็นไส้
เป็นตัวแล้วยังเป็นใช่ใช่
อืม ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอกก็คุณก็มีของเก็บอยู่แล้ว
อืม
ใช่ ก็เก็บตัวเองเอามาใช้
เนี่ยคุณคุณวอลลิกอยู่ข้างนอกเนี่ย
advance
ถอดไอเนี้ยโจทย์ไอเนี้ยทำได้กลับมาใหม่
ใช่ครับ
ทุเรศจัด
ฮ่าฮ่าฮ่าต่อไปดีกว่านี่คือของทั้งหมดในบล็อก
อืม อ่า หมดแล้วนะฮะ ก็คือโครงเด็กวอริก
อย่างอย่างน้อยแม่งก็เยอะกว่าสตาร์ค
เฮ้ยคุณบูลลี่อ่ะ
คุณวิลลี่นิสัยไม่ดี
อย่างหนักหน่วง
เออ
อะต่อไปครับ
อ่า สุดยอด
เห็น bird แล้วไม่เป็นไร เราใส่ bird ซ้ำให้ใหม่ bird ม่วง
เฮ้อ
เบอร์เยอะมาก
เต็ม
มีกี่เด็กยังถูกอยู่ตอนนี้แพงอะ
เต็ม
แทงละเริ่มแทงละ
ยกระดับ
ยกระดับเด็ก
ยกระดับ อืม อันนี้ไม่ไม่
จากเด็กราคาพันสองสองพันห้าพัน
มันไม่ต้องสืบเทคเลยฮะ ใส่เต็มเลย โอเค สามใบ
เพราะอะไร จั่วสองหาอะไรหาพวกที่
เออ
อืมจำเป็น
เอาเติมมือมาเติมมือ
จำเป็นต้องมีก่อนถึงจะใช้
อ่าฮะ
อ่ะ
ถอดได้
อ่าแล้วมีอะไรอีกครับผม
นี่ครับ
อ๋อ
ทิ้งมือเขา
อันนี้รังแก
เทือก อ่า
อ้าว
เดี๋ยวว่าแกจริง
เราต้องทำให้เราต้องทำให้ตัวเองสบายดิ
อ่า
มันมันคือการเบรกเกม
เบรก
เออ
เออทำให้
เกม
คือกับ
เราทำให้ตัวเองสบายให้เขาให้เขาลำบากหน่อย
มันคือการเบรกเกมจริง
เออ
อืม
ขัดเขาหน่อยดีกว่า ไม่ขัดเดี๋ยวมันทรมานไปหน่อย
พอมันตีมสีขาวแบบ
อืม
อ่ะดิดนะอื้อหือ
ก็เป็นขาว
ชีวิตชีวิต
นะครับ
โดนเจอแล้ว
ขาว
นี่ไงวอลลิกเจอกับวอลลิกใครแปะคนนี้ มึงไม่ต้องเก็บ
เออ แบบฮะฮะ
อืม แปะไว้สองใบ เก็บหนึ่งทิ้งสอง
มองหน้ามองหน้ากันเป็นชายชาตรีอย่านะอย่าเพิ่มมือนะอย่า
งืม
เออสองใบนะสองใบก็พอเนาะอืม
อ่าสองใบก็ได้สามใบแล้วแต่ชอบ
อืมอืมอืม
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ว่าคุณเป็นคนดีแค่ไหน
ต่อไป ซ่อมเสียม
อะไรเนี่ย มาจากไหน
ฮะ
ๆเออมันมันคืออะไร
ยุคไหนยุคยุคไหน
ยุคเอ่อ
นะ
ศูนย์แปด
ครีเทเชียนหรือเปล่ายุคเนี้ย
เฮ้ย มันมันมีรีมันมีรีมันมีรี
อ๋อมี
แล้วดีแล้ว
มีเลยแล้วนะ
นี่รหัสแปดแล้วเนี่ย
โอ้โห
อื ก็ก็ยุคก่อนหน้านี้ยุคหนึ่ง
ครีเทเชีย
อ่า
ชีวิต อ่ะ
ไม่มีอะไรคอสสี่ลงไปไม่มี text enter
อ่ะ
ถ้าใครไม่ชอบเพราะว่ามันกันคนนี้ด้วย คนนี้ก็โดน
เอาเอาเวรกรรม
ชอบไม่ชอบแล้วแต่เขา
เอามาโดนสองฝ่ายเหรอ
โดนสอง
โดนทั้งสองฝ่าย
โอ
ฝ่าย
อืมอันอัน
้
อืม
นี้ concept คือที่ใส่มาแบบเอามาจัดแบบ นี่คือแบบ control ฮะ
อ่า
control control
แต่คนเนี้ยมันมีตีด้วยว่าถ้าจะไม่
อ๋อ
ใช่มีตีด้วย
ผิด อืม อย่างน้อยมันตีได้
อืมมีตีด้วย
ใช่
อ๋อไม่แค่คนเดียวเหรอ
แล้วก็เทคส่วนใหญ่เป็น advance หมด
ใช่
อืม มันไม่จำเป็น
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
อืมแต่ลาออนไม่ต้องเล่นเจอไปเนี่ย
เออ ใช่ ช่วงช่วง
อ๋อมาลง
ไม่ใช่แค่ลาออนเป็นนิวก็โดนถ้าเกิดไม่โดนปิดก่อนอ่ะเอ้ยไม่
ช่วงช่วง ช่วงนี้ เออช่วงนี้ เด็กเทคแบบ
วางไว้ปิดไม่ได้
ลงมาคือเจ็บ
โอ้ย
มาผิดไม่ได้
ลงมากดเทคไม่ได้
อยู่ที่ว่าใคร
น้ำตาไหล
เนี่
วางก่อน
อ่า
ยวางไอ้เนี่ยวางไอ้เนี่ยคู่ไอ้นั่นน่ะเฟนิวกีด
อืม กรีด
เออ ของไป
อ้าวไม่มีเทคใช่ไหมล่ะ เอ้ย
แอดเวนโจสี่
ลงลงมาจัวสี่ทิ้งสี่
แปด
เอาไว้เจอสี่ถึงสี่
ตัวสี่ถึงสี่วางต่อไปถึงแปด
โอ้โห
ใบไม่ได้
โอ้ โอ้
เทคไม่ออก
โอ้โห
อืม อยู่ที่ระดับการวาง
ร้อง
ถ้าขึ้นมือแรกเป็นอยู่แพ้
คือ control control เธอแค่ถูก
control control
ขึ้นมือแรกเป็นอยู่แพ้
control อ่ะ
แล้ว อืม
ต่อไปสำหรับใครที่ไม่มีอะไรนะครับนี่ไม่มีคนนี้เรามีคนนี้ให้
อืม อืม อ่า
อืมก็เป็นของในบล็อกแทน
อืมเปลี่ยนได้
ของในบล็อกบล็อกบล็อกมากับสตาร์กอะ
ได้
อืม
อืมไอเนี้ยไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าคนเปิดไอ
ไม่ไม่ไม่ใช่
มีมีอยู่แล้ว
อาม่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงอันนี้หมายถึงอันนี้
อันนี้อันนี้มีอยู่แล้วมีอันนี้
อืมไม่ไม่หมายถึงอันเนี้ยไม่เป็นไรพวกนี้ไม่เป็นไร
อ๋อ
เพราะว่า
ไม่แพง
นั่นนั่นนะ
ของมันรีมาไม่ค่อยแพง
อืม
แต่นี้หมดแล้วนะ
อันนี้ก็รีมา
วันนี้ไทยไม่น่าเกิดเลย
เห็นมันขาดตลาดแล้ว
หรอ
ไม่รู้ว่าเห็นไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ
ก็หาดู
อ๋อ
ลองหาดูได้
ลองหาหาดู
ลองลองดูลองดู
ใช่
หาดู
ลองดู
อ่า ที่มีปัญหามีแค่ไอ้เบิร์ดนี่แหละ
อ่า
เบอร์ทำไมอะเบอร์นี้มีอะไร
หมายถึงว่าเบิร์ดข้างล่างมึงเนี่ย
เบิร์ดเบิร์ดข้างล่างเนี่ย
อ๋ออ๋อโอเค
เบิร์ดเนี่ย
เออ
รู้ว่าเบอร์นี้มีอะไร
เอามือวางสมิธเลย
เอออัน อัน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 นี้แบบแพดแพดแพดแบบซื้อมาอันนี้ DLC อันนี้เสริม
โอเคโอเค
ซื้อมาให้แค่นี้
มันไม่ต่างกันมันเหมือนมันไอ้นี่กันแค่ไม่ได้ไม่ต่างกันมากแค่ได้ยิงได้จั่ว
อ่ะ อ่ะแต่อัน
อืม
อันนี้บวกหนึ่งเขาแล้วก็ดูมือก่อนว่าเราน้อยกว่าเขาไหมถ้า
นี้
อืม
น้อยกว่าได้จั่วสอง
โอ
อ่า
้
เอางี้ครับง่ายๆ
โอเคแหละ
ไอ้สามใบเนี้ย
สล็อตจั่ว
สล็อตจั่ว
อ่า
คิดอะไรไม่ออก เบิร์นดอ
อืม
อืม
อยากใส่สามก็ได้นี่
อ่า
อยากใส่สามก็ได้นี่เอาเอา
อ้าวอ้าวเอาเอาเอาเกินเกินนะเกิน
เอาเก็บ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 
เกินไปเกินไปเกินไป
เกินไปเกินไป
ถ้าสมมติไม่คิดอะไรไม่ออกอ่ะอ่ะมีแถมมีแถมมีแถม
อ่าเกินไปอีกแล้ว
มันเกินมันมีแต่เกินเลยอ่ะแต่น่า
มันเกินอีกแล้วนะ
นี่ไงแทนอะไรคนนี้ใส่เข้าไปเลย
กลัวมาก
โอ้
อืม อันนี้ก็เป็นชิลเนาะอืม
เออ
ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วชิลใน
ไปไหนก็ได้นะ
deck นี้ก็มีตัวแจกแค่ตัวเดียวนะครับถ้าตัวนี้จะครอบคลุมมากขึ้น
ใช่
อยากได้ชิลอะไรแค่เปลี่ยนด้าน
ใช่นะซิลเลยแค่เปลี่ยนด้าน
อืม ใช่
อ่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใส่ก็จริงๆก็ไม่ไม่ได้บังคับมากขนาดนั้น เพราะว่าตัวนี้ก็มีไม่รับผิดอยู่แล้ว
ใช่
ม่วงเขียวฟ้า
อันนี้ไม่รับผิดทุกอย่างเนาะ
ถ้าใคร
ไม่รับเพลงอะไรเลย
เมื่อลง
ไม่ได้อะไรเลย
แต่เป็นเมื่อลงโดน
เป็นเมื่อ advance
อืม
โดนศูนย์หกตอกได้
อืม
อืม
ใคร
หมายถึงว่าคนเนี้ย
ก่อนไง
คนเนี้ยเป็นเมื่อ
อ๋อเมื่อ advance
อ๋อ ก็ก่อนเนี่ย
advance
ศูนย์หกตอก
ใช่
ก่อน
ก่อนได้
ใช่
ถ้าไม่มีก็จบแล้วไม่ต้องคุยด้วยแล้ว
โดนตอก
ถ้าศูนย์หกมาก่อนก็คือกดเทคไม่ได้
อืม
ก็โดนตอก
อืม
อืม ก็พลาดหนึ่งจังหวะค่อนข้างเจ็บสำหรับตัวนี้ตอนขับมา
อืม ต้องดูดี
หรือของกันสามใบไม่พอก็อ่ะใส่นี้ก็ได้นะนี่ใส่เพิ่มเข้าไปหนึ่ง
อืม
เฮ้ยบอ
อย่าง สองอย่
อ๋
แดมอนวอล
า ง
อ
พลิกๆหน่อยก็
โอเวอร์เจนเมนต์
โอ้จะเน้นไปเลย
โอ
คือผม้มีอีกอย่างหนึ่งแนะนำ
คุณเล่นวอลลิกอยู่แล้วคุณไม่ต้องสามารถ
อะไรเอ่ย
เกนมูซอมบี้
เกนมู
อ่า
อ๋อ
ซอมบี้
ไกมุซอมบี้ก็ได้
เกนมุ
ข้อดีคืออะไรใช้ใน test ได้
ใช่
อ่า โดดลงมาแชร์
แชร์เว็บแชร์เว็บ
แชร์
อ่าสาเหตุที่ต้องคำนึงถึงเรื่อง
โดดลงมาแชร์
trash เพราะว่าเวลาคุณยัดเกนมูซอมบี้เข้าไป คุณถอดทิ้งได้
ใช้โยนทิ้งไปเลย
มันเป็นของที่ยัดเข้าเมซ่ายังไม่ผิด
ถ้าเกิดว่าใส่พวกแบบเบิร์ดนี้ที่แบบอยู่ในไส้ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยหรือพวก
อืม
ใช่
นี้ใส่ได้เลยทำอะไรไม่ได้มันก็จะค่อนข้างแบบดึงกลับมาไม่ได้ เพราะว่าวลิกมันเก็บแค่ติดเผาเอ้ยติดความสามารถ
อ่ะ
อืมอืม
อ่ะหรือใครไม่ชอบสีใบนี้ เรามีแถมให้ อ่ะ ยานกันดั้ม
จ้า
อืมงานกันดั้ม
แต่จะไม่รับเทคนะ อันนี้มันจะไม่รับเทคอ่ะ หรือใครไม่สนใจใบนี้ บอกว่าเทคคนนี้มันไม่ได้ใช้เทค อ่ะ มีคนนี้ให้
อืม
อืม
อ๋อ
แปะ
ก็ใบนี้ก็จะเป็นตัวกันมือ
ใช่ ได้สองทาง
ใช้อันนี้กันเยอะนะ
แปะมิลาดก็จะเป็นกันมือ
อืม
อ้าว เจอใครเฟนนิว
อืม
โจนทิ้งแม่งปลาสวนหน้า
อืม
มือห้าต่ำกว่าได้กันมือ
อืม
เทคล่างได้จั่ว แต่ว่าต้องเป็นอีไฟจั่วนะ
อืม
ไม่ใช่แอดมือ
ค่อนข้างได้เปรียบเด็กวิ่งทุกรูปแบบ
นอนบล็อกครับมาวิ่งมาเลย
โหชอบเลยฟาร์มฟรี
นอนบล็อกเตะได้แก้ได้ง่าย
ปะ
ควบคู่กันไป
ก็
ประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ
อืม อืม ก็แต่งเติมกันได้ตาม
บริก แต่งเติมได้ตาม
ตามที่
ตามสภาพที่มี
อ่า
อ่าตามที่มีนี่ของถ้าแอสโซลีนก็แนะนำก็จะเป็นพวกประมาณนี้เนาะอ่ะ
ๆอืม
ใช่
อ่า นี่นี่นี่
หรือชอบคนนี้ไหมอ่ะคว้างคว้างไปแล้ว
อ่ะอ่ะมีอีกเหรอ อ่าคว้างระเบิด
อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
ครับ
ครับ
เด็กนี้
อืม
ก็โอเค ก็สำหรับคลิปของวลิตก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ อ่าไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ